ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้ผมสิมาซ่อมมะพร้าวบอนไซลูกที่ผมได้เฮ็ดไว้เป็นคลิปที่แล้ว แต่ว่าพอดีผมมีงานเข้ามาเร่งด่วน ผมเลยบ่ทันได้เคลือบเงาไว้ บาดนี้มันแตกครับ แตกอย่างแบบเป็นตาย้านเลย ผมสิลองมาซ่อมเบิ่งครับ เพราะว่าจักสิซ่อมได้หรือบ่นะ ผมจะลองเบิ่งก่อน เพราะว่าที่ผ่านมาผมเคยซ่อมมันบ่ใหญ่ปานนี้ครับผม นี่ครับลักษณะที่แตกครับ สาเหตุจากที่ขูดแล้วขัดแล้วเรียบร้อย แต่บ่ทันได้เคลือบเงาครับ เลยเฮ็ดให้แตกครับ ทีนี้ผมสิมาซ่อมลองเบิ่งนะ จะซ่อมได้บ่ สิซ่อมแล้วสิรอดบ่ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันอีกทีหนึ่งครับ เดี๋ยวผมจะลองซ่อมเบิ่งก่อนครับ นี่ครับสำหรับตัวซ่อมครับ คือใส่ตัวนี้เลยครับนี่ ใส่ตัวนี้เลยครับ นี่ครับ ขุยของมะพร้าวเองนี่แหละครับผม ยัดเข้าไปจังซี่เลยครับ พอยัดเข้าไปเฮาก็ใส่ของที่มันเป็นแบนหน่อยๆ จักหน่อย ประคองให้มันลงไปในรูให้ได้หลายที่สุดครับ ผมก็เสียวเหลือเกินเลยว่าจะซ่อมได้หรือเปล่า แต่ก็จะลองซ่อมเบิ่งครับ แตกแบบเป็นตาย้านเลยครับผม นี่ครับ ยัดลงไปให้ นี่ครับ ถ้ามันยาวเกินไปเฮาก็ตัดออกครับ เฮาก็ยัดลงไปจะให้ได้หลายที่สุดครับ ครับ ไว้เลยครับ ไว้อย่างนี้เลยครับ แตกจนเกือบรอบหน่วยครับ แตกแบบ ลักษณะว่าน้ำไหลผ่านได้เลย เข้าได้เลยครับผม เอาเสียงมาอุดไว้ระดับหนึ่งแล้วก็บ่ให้น้ำเข้าได้ คันน้ำเข้าไปได้ หรือว่ามดเข้าไปได้ คือเน่าสถานเดียวครับ บ่เหลือหยังเลยครับ ผมสิยาเอากาวใส่ไว้บางส่วนก่อนครับ คันบ่ซั้นเดี๋ยวมันจะหลุดออกมาครับ กาวใส่ในลักษณะนี้ครับ บ่ให้ไหลเข้าไปสู่ด้านในครับ กาวร้อนครับ กาวร้อน มะพร้าวเป็นสามแยกก็แตกเป็นสามแยกเลยครับผม พยายามเอาให้พอดีให้ได้กัน หลวมหลายก็บ่ได้ แน่นหลายก็บ่ได้ครับ รอดให้ก็ดีก็ลองเบิ่งครับ เสี่ยงเบิ่งครับ บ่เสียหลายครับ คันรอดก็ดีไปครับผม คันบ่รอดก็ปล่อยครับผม เพราะว่ามันแตกใหญ่เหลือเกินครับ เดี๋ยวค่อยสิเอาไอ้ลูกหนูขัดอีกทีหนึ่งครับ แล้วน้อยเราก็เอาน้อยตามครับ นี่เลยครับ อันน้อย ลูกแตกแบบนี้คันรอดมากก็บ่น่าจะโชว์ได้หรอกครับ แต่ว่าคือมาซ่อมมาแก้ไขเพราะหยัง เพราะว่า คันเขาอยู่รอดก็คือ เพราะว่าเขาได้ตรงนี้มาแล้ว ก็เลยอยากเก็บรักษาไว้ครับผม ขั้นตอนต่อไปครับ นี่เลยครับ พอเขา ติดเรียบร้อยแล้วก็ตัวนี้เจียทับอีกทีหนึ่งครับ นี่ครับ จะได้อยู่ประมาณนี้ครับผม ยาแล้วยังแล้ว เดี๋ยวก็มาเคลือบเงาเลยบาดนี้ครับ ว่าก็จะแตกต่อบ่ครับ ลองมึงครับผม ถ้ารอดก็ถือว่าดีไปฟุกไปครับ มาเคลือบเงาเลย เคลือบคือเฮาเคยเฮ็ดนะครับ นี่ครับผม ตัวเคลือบเงาครับ แผงนี้แช่น้ำมันไว้ครับผม ครับ มาเคลือบกันเลยครับ นี่เลยครับ นี่เด้อครับเด้อพี่น้อง แผลใหญ่มากเลยครับ นี่แหละครับพี่น้อง ซ่อมกะลาลองเบิ่งครับ ถ้ารอดก็โอเค ก็เลี้ยงต่อได้เลยครับ บ่รอดก็แล้วไปครับผม เพราะว่าเป็นแผลใหญ่มากเลยครับงวดนี้ครับ ครับ ครับ เอา เบิ่งเป็นแนวทางเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับ ประภาสมะพร้าวบอนไซครับผม ครับ สวัสดีครับ